สวัสดีครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่นี้แข่งขันกันในเวลา สามนาฬิกาสิบห้านาทีระหว่างเจ้าบ้านฟูแล่มพบการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ เกมเริ่มมาจนถึงช่วงท้ายของครึ่งเวลาแรกนาทีที่ สี่สิบห้าบวกหนึ่ง สเปอร์ก็ได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่ซอนฮงมินไหลบอลให้แฮร์รี่เคนแล้วตวัดยิงตรงหน้าเขตโทษบอลพุ่งเสียบเสาประตูไปแบบหมดจดทำให้ครึ่งเวลาแรกสเปอร์ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังฟูแล่มก็พยายามพับเกมบุกเพื่อหวังตีเสมอแต่สเปอร์ก็ยันเกมไว้ได้จบเกมสเปอร์บุกเอาไปชนะฟูแล่มไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ขยับแต้มขึ้นมาเป็นสามสิบหกคะแนนจากการแข่งยี่สิบเอ็ดนัดส่วนฟูแล่มแข่งยี่สิบเอ็ดนัดมีสามสิบเอ็ดคะแนนอยู่อันดับเจ็ด และโปรแกรมครั้งถัดไปฟูแล่มจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์ในโปรแกรม เอฟ เอ คัพคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาส่วนสเปอร์จะต้องไปเยือนเปรสตันนอร์ทเอนด์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมเวลา หนึ่งนาฬิกาโปรแกรมพรีเมียร์ลีกจะเริ่มแข่งกันอีกครั้งในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สวัสดีครับ